สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมวันนี้ก็มาพบกับเพื่อนอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีงานซ่อมนะครับ ผมมาทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับท่านนี้นะฮะ นะครับผมเปิดมาแล้วแหละแต่ว่าปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ผมเป็นคอนเทนต์นะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นบอร์ด TB21 นะครับผม ด้านในเนาะก็จะเป็น ดูจากสภาพแล้วนะครับ ก็ ลายตรงนี้ยับเยินเลยนะครับ ผมเห็นไหมฮะยับเยินเลยเนาะ อย่างอื่นก็ดูปกติดีนะครับ จุดต่อจุดอะไรต่างๆนะครับ ที่เขาทำมานะครับ ผมตัวนี้นะฮะ ที่เขาทำมาก็ปกติดีนะครับ ก็น่าจะเป็นชุดนี้นะครับ ผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในนี่ก็มีชุดปรีไมค์มาให้นะครับ ผม นะฮะชุดปรีไมค์น่าจะต่อปีใหม่นะครับ ผมให้ต่อปีใหม่ให้นะครับ โอเค แล้วก็ รายละเอียดด้านในมีอะไรให้บ้าง ก็คือทุกครั้งที่ผมจะให้เพื่อนๆส่งมานะครับ ก็จะให้เขียนรายละเอียดมานะครับ นี่นะฮะ <coughs> ที่อยู่ต่างๆนะครับผม <coughs> แล้วก็คือให้แก้ลายปริ้นขาด 45 47 นะครับ แล้วก็จำสาย input output 45 47 ตัดมิวเพื่อต่อใช้งานปีใหม่แอมอย่างอื่นไม่ต้องแก้ไข นะฮะโอเคนะครับผมจำสายชีนนะครับ input output ของ 45 ก็คือ ให้ต่อ M in mic out ให้ต่อ M in กับ mic out นั่นเองนะครับ ของ 45 47 นะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัดมิว ตัวนี้นะฮะ <coughs> แต่รู้สึกว่า เจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าผมดูไม่ผิดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวชิปเล็กแน่นอนนะครับ ดูจากลายวงจรนะฮะ นี่นะฮะ เราจะมาตัดมิวเหมือนปกติไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะคุยกับเขาก่อนว่าจะเอายังไงนะครับผมนะฮะ ดูนะครับว่าเป็นตัวชิปเล็กจริงหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวชิปเล็กนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปคุย ลูกค้าอีกทีนะครับ ว่าให้ผมแก้ให้ไหมหรือว่า ให้ตัดมิวหรือเปล่า ถ้าไม่ตัด ถ้าตัดมิวเนี่ย มันจะมีสัญญาณรบกวนแน่นอนครับ เพราะว่าเราจะต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นตัว เหมือนว่าจะเป็นตัว regulator หรือว่า IC นี่นะครับผม ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจเนาะ นะฮะ ก็ต้องถอดตัวนี้ออกปุ๊บ มันจะเป็นการตัดมิวนะครับผม แต่ว่ามันจะมีเสียงวูบวับวูบวาบนิดนึงนะครับ โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวผมไป จัดการคุยกับเขาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนึงว่าจะให้ผมทำหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม โอเคนะครับผมก็ได้ความแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการ ทำให้เสียงมันดังก่อนแล้วกันเนาะทำให้เสียงมันดังก่อนนะครับ ก็คือให้มันกลับมาดังปกติก่อนนะครับ ดูลายปริ้นตรงนี้นะครับ ผมว่ามันยังโอเคปกติดีหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวจะเช็คลายกันอีกทีหนึ่งนะครับ เนาะ นะฮะให้มันมีเสียงดังปกติก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนต่อปีใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการทำทำยังไงนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวอันดับแรกก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะครับ เราจะได้มองเห็นชัดเจนนะครับ ผมว่า ลายมันต่อจากไหนไปไหนกันบ้างนะครับเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการนะฮะทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็เอาอุปกรณ์บางตัวออกมาก่อนนะครับ ก็คือ 40 41 นะครับผมก็คือผมจะเช็คนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยลายวงจรมันยังปกติหรือเปล่านะครับผมสังเกตเห็นนะครับ ตรงนี้มันมีรอยมีสายไฟต่อด้วยนะครับผมก็คือเหมือนว่าจะจำสายจากคู่นี้ออกมาด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะครับผม ตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการถอดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมเห็นไหมฮะ โอเคนะครับ ก็ดูจากลายวงจรตรงนี้นะครับผม 45 40 กับ 41 เนี่ยยังปกติดีอยู่นะครับ โอเคนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะจำเนี่ยเราจะจำลายนะครับ ที่จะใช้เนี่ยเราจะใช้ตรง 45 กับ 47 ก็คือคู่นี้นะครับผมดูนะฮะยับเยินเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการให้มันมีเสียงดังก่อนนะครับผมนะฮะให้เสียงมันดังปกติก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยจะไปจำส่งจำสายเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนะครับ ว่าจะจำอะไรตรงไหนตรงไหนนะครับ เดี๋ยว มาเช็คก่อนนะครับ ผมว่า ลายวงจรนะครับ ผมวิธีการเช็คนะครับ วิธีการเช็คนะครับ ผมลายวงจรเนาะเราก็ตั้งค่าวัดตีดนะครับ ผมคำว่าวัดตีดก็คือวัดช็อตนะครับ วัดช็อตก็คือค่าถึงค่านะครับ ผมแบบนี้นะฮะมันจะดังตีดนี้นะครับ ผม เราก็มาดูนะครับเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ <coughs> ก็คือเดี๋ยวเราจะหาค่านะครับ ตรงนี้คือ 47 นะครับผม 47 มันจะวิ่งมาจากตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาที่ขาตรงนี้เห็นไหมครับ ขาตรงนี้นะครับ วิ่งไปนะครับ มันจะวิ่งมาเข้าที่บลูทูธนะครับผมขาบลูทูธนะครับ จริงๆก็คือขาจากขาบลูทูธเนี่ยก็จะวิ่งมาที่ขา45 47 นะครับผมสองขานี้นะฮะ เดี๋ยวจะทำการวัดกันนะครับผมก็คือตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจิ้มนะครับผมแล้วก็ดูว่าระหว่างทางเนี่ยมันมีตรงไหนขาดหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะจิ้มแถวๆนี้แล้วกันเพราะว่ามันมีรอยขูดนะครับผมตรงนี้นะฮะรอยขูดนะครับ ว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ถ้าจิ้มแล้วมันไม่ขาดแสดงว่าเราก็สามารถจำตรงนี้ได้นะครับ ดูนะฮะ จำครับจิ้มนะครับ จิ้มให้ตรงนะครับผม โอเค 47 นะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ไม่ขาดแสดงว่าจากนี้ถึงบลูทูธก็ไม่ขาดนะครับ เพราะว่าดูจากลายไม่มีการขูดอะไรใด ๆนะครับ ต่อไปนะครับผมที่ 45 นะครับผม ก็คือจะเป็น ลายวงจรลายนี้นะครับ ลายที่เป็นมีตะกั่วเกาะอยู่นี่นะฮะตรงนี้นะครับ ก็จะวิ่งมานะครับปื๊ดวิ่งมาเข้าที่ขาบลูทูธเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะจิ้มบริเวณแถวๆนี้นะครับผมตรงนี้นะฮะ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับผมต้นทางกับปลายทางนะครับซึ่งจากตรงนี้ถึงบลูทูธเนี่ยไม่ขาดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ <coughs> โอเค ไม่ขาดนะครับผม ลายยังปกติอยู่นะครับ ก็คือลาย 45 47 ณ ตรงนี้นะครับผมยังใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการ ขูดนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการนะครับเอาสีนะครับไปแต้มจุดที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับผม ให้เรามองได้ชัดเจนขึ้นนะครับผมว่าเราจะใช้ลายไหนนะครับนึกออกไหมฮะโอเคเดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันเนาะ <coughs> ที่เราจะใช้นะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ใช้เนาะเอาสีแต้มไปเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะงงนะครับผมเดี๋ยวเราจะงงลายนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเอาแต้มๆไปเลยนะครับผม ไม่ต้องกลัวมันเสียหายนะครับ นะฮะ ด้านล่างนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ ให้ดูว่าทองแดงมันหายไปเยอะแล้ว มันจะได้สบายตานะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะใช้แค่จุดที่เราต้องการนะครับผมตรงนี้ก็ทาสีไปเลยนะครับ อันนี้เป็นแท็กติกใครแท็กติกมันนะครับ ไม่ได้กำหนดว่าต้องทำเหมือนผมนะฮะอันนี้คือกันตัวเองหลงทางนะครับผม โอเค นี่นะครับ เราก็จะได้ลายสองลายนี้นะครับผมก็คือเป็นของ 45 กับ 47 นะเห็นไหมฮะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ โอเคทีนี้ มันจะมี ขา ของวงจรนะครับผมของตัววอลลุ่มเนี่ย มันจะมีสองขาล่างเนี่ยนะครับผมสองขานี้นะครับสองขานี้นะฮะก็คือจะต่อกับ 45 แล้วก็ 47 นะครับผมคู่นี้นะครับจำไว้นะครับคู่นี้เนี่ยจะต่อกับ 45 กับ 47 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าขาไหนต่อขาไหนนะครับ อันดับแรกก็ ทำความสะอาดเสียก่อนนะครับ ใดๆก็แล้วแต่อย่าลืมทำความสะอาดนะครับ โอเค โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเติมตะกั่วไว้หน่อยนะครับผมเพราะว่าเราจะต้องใช้งานตรงนี้เนาะมันจะได้บัดกรีง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะครับผม ก็วิธีการนะครับผมในการซ่อมนะครับผม เวลาลายขาดนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้45 47ผมจะให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันสองขาล่างเนี่ยมันต่อกับ45 47จริงหรือเปล่านะครับสักครู่นะครับ อันนี้นะครับอันนี้คือบอร์ดสแปร์ของผมเองนะครับผมที่ผมมีไว้แล้วก็เอาไว้ไล่ลายนะฮะ ดูนะครับผม บอร์ดสแปร์ก็เยินเหลือเกินนะครับ โอเคด้านหลังเราไม่มองแล้วเนาะเราจะมองคู่หน้านะครับผมคู่ที่มันขาดไปก็คือตัวเนี้ยมันขาดไปนะครับคู่หน้านะครับผม เราก็ดูว่า วงจรนะครับ ขาตรงนี้นะครับ ไปไหนแล้ว ขาตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะฮะมันต่อข้างไหนนะครับก็คือตัวนี้คือ47นะครับผมนี่นะฮะ เอามาหน่อยครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้คือ47นะครับผม47เนี่ยจะต่อข้างไหนนะครับจิ้มครับ ก็คือขาล่างนะครับผมก็คือถ้าตรงนี้คือข้างบนเนาะอันนี้คือขาล่างนะครับ45ล่ะ45จะเป็นขานี้ โอเคนะครับผม เดี๋ยวจะทำการจำสายเนาะนี่นะครับไปต่อกับคู่นี้นะครับผม โอเคเห็นไหมฮะ ก็ถ้ามีเบอร์เก่าๆนะครับผมเอาเก็บไว้นะครับเอาเก็บไว้เอาไว้ดูลายนะครับผมอย่าเพิ่งทิ้งนะฮะ ต่อมาก็ เรามาเล่นของจริงกันนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับผมที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ สองขานี้เนาะ สองขานี้นะครับผมสองขานี้ จะไปต่อกับ45กับ47นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อแบบนี้นะครับ45กับ47ก็คือจะต่อไว้ที่ด้านล่างนะครับผมอันนี้คือเทสก่อนนะครับผมว่าเสียงมันจะดังหรือเปล่านะครับผมนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะต่อไว้แบบนี้ก่อนนะครับ45 47เป็นค่าเท่าไหร่เอ่ยที่มีอยู่ก็เป็นค่า เขาให้มาเป็น10ไมโครทั้งคู่นะครับ ก็คือต่อไว้แบบนี้นะครับ ต่อไว้เพื่อที่จะเอาสายไฟมาต่อ เอามาต่อใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมต่อก่อนนะครับแล้วก็จะมาให้ดูทีนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้นะฮะผมก็ทำการต่อ ก็คือตัวนี้คู่นี้นะครับสองขานี้นะครับที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับสองขานี้ก็คือจะเป็น ขาที่ไปต่อกับ45กับ47นะครับผมนี่นะฮะ ก็คือเดี๋ยวเรามาต่อไว้นะครับตรงนี้นะฮะเราห้อยขาไว้สองขานะครับเพื่อที่จะโยงสายนะครับผมขึ้นมาต่อกับอีก2ลายนี้นะครับผมเพื่อ test นะครับว่าเสียงมันดังปกติหรือเปล่าส่วน40กับ41ผมก็ใส่กลับคืนเข้าไปนะครับผมนี่นะฮะโอเคนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ขูด confirm นะครับผม ให้มันเป็นทองแดงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาตะกั่วไปเติมนะครับ นี่นะฮะ เอาตะกั่วเข้าไปเติมนะครับ ให้มันมีหน้าสัมผัสจุดบัดกรีนะครับผม นี่นะครับ เมื่อกี้นี้มันมี รอยตะกั่วรอยทองแดงนะครับผม รอยทองแดงเก่าที่มันน่ารู้สึกว่ามันน่าจะเกินมานะครับแต่ว่าผมทำไปดูนะครับ เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันจะช็อตนะครับ โอเค ออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้นี้มันมีตรงนี้นะครับผมตรงนี้เราไม่เกี่ยวไม่ได้ใช้งานนะครับ ผมไม่ได้มองนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะบัดกรีเพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับริมตรงนี้นะครับเส้นตรงๆนี้นะฮะ โอเค เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม <coughs> แล้วก็ หาสายไฟนะครับผมหาสายไฟนะครับผมจะดึงขึ้นมานะครับ เมื่อสักครู่นี้ C17 นะครับผม 47 ก็คือขาล่างนะครับผม 47 ขาล่าง ขาล่างก็จะเป็นขาตัวนี้นะครับ ขานี้เดี๋ยวขึ้นมาต่อกับ 47 นะครับผม 47 ก็คือ ลายด้านในนะครับลายด้านในลายนู้น 45 ลายด้านนอกนะครับ โอเค ผมต่อสายก่อนนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ทำการต่อสายนะครับผมนี่นะฮะ จาก คู่นี้นะครับผม45 47 2ตัวนี้นะครับสองขานี้นะฮะที่ต่อขานี้นะครับก็คือต่อคอมมาเนาะ อีกขาหนึ่งก็คือไปต่อลายที่ไปฝั่งชิปบลูทูธนะครับก็เดี๋ยวเราจะ confirm นะครับว่า ขาตรงนี้นะครับผมเราไปช็อตกับตรงอื่นหรือเปล่านะครับก็วัดนะครับผม โอเคไม่ช็อตนะครับ ตรงลายเนาะลายที่มันมีการเปิดอยู่นะครับวัดดูครับ โอเคไม่ถึงกันนะครับก็แสดงว่า เราน่าจะต่อโอเคละเดี๋ยวจะทำการมา test เสียงครับว่าเปิดแล้วมันติดหรือเปล่านะครับผมมีเสียงมาหรือเปล่านะครับ นะฮะโอเค ลบ4เหมือนเดิมนะครับ โอเค มาเปิดเทสกันนะครับ เดี๋ยวผมต่อสายนิดนึงนะฮะต่อสายลำโพงหน่อยครับโอเคครับสักครู่นะครับ โอเคครับผมต่อสายลำโพงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมา test เปิดกันครับว่ามันมีเสียงดังปกติหรือเปล่านะครับผม ไฟมันเสียบครับ เปิดครับ มีเสียงอะไรหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับว่า มันยังใช้ได้หรือเปล่านะครับ สักครู่นะครับ ค้นหาบลูทูธแป๊บนึงนะฮะ ตัวชิปเล็กด้วยนะครับบลูทูธ 5.0 ได้ยินเสียงต้นต้นเลยนะฮะ เดี๋ยวลองเปิดเพลง test ดูนะครับว่าดังหรือเปล่า โอเค โอเคนะครับผมเสียง ดังทั้งสองฝั่งเรียบร้อยนะครับลำโพงผมอยู่ฝั่งขวาตรงนู้นนะครับเสียงมันจะมาจากฝั่งขวานะฮะ ก็แสดงว่าตอนนี้เราสามารถ ต่อให้มันดังได้ปกติแล้วนะครับก็คือจากขาที่มันขาดนะครับผม นี่นะฮะ โอเคเลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่นะฮะ ต่อแบบนี้นะครับผม ทำดับแสดงว่าสายหลุดนะฮะ <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วนะครับว่าบอร์ดยังใช้ได้ปกตินะครับแล้วก็ 45 47 นะครับไปต่อตรงนี้ได้นะครับผม เนี่ยฮะผมโยงสายไว้นะครับผมเห็นไหมฮะ ถ้าเราไม่ต่อปีใหม่เลยนะครับผมถ้าเราถึงว่าเราเอาแค่นี้ก็คือทำให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาติดให้โอเคเรียบร้อยนะครับยิงกาวให้อยู่กับที่นะครับก็ สามารถใช้ได้เลยนะครับผมนะฮะสำหรับบอร์ดที่พังหรือว่าปริ้นขาดนะครับวิธีการหาวิธีการไล่ลายนะครับไล่ยังไงก็นะครับผมก็ทำเป็นตัวอย่างไปแล้วนะครับ โอเคนะครับผม งั้นเดี๋ยว ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีปัญหาอะไรแบบนี้นะครับผมก็ลองทำตามที่ผมแนะนำดูนะครับผมว่าผมทำอะไรแบบไหนนะครับตัวอื่นก็เช่นกันนะครับวิธีการหาลายนะครับผมหาบอร์ดเก่าๆมาก็ได้นะครับมา test นะครับผม นะฮะโอเคนะครับผมขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำอย่างอื่นต่อนะครับผมที่ผมได้อ่านไปตอนช่วงต้นคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็แต่ว่าแบบนี้ก็คือเสียงดังแล้วนะครับปกติแล้วนะครับผมโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ ว่าผมจะมาสอนจะมาแชร์อะไรนะครับผมสำหรับ การโมบอร์ดหรือว่าการซ่อมหรือว่าการทำตู้ลำโพงอะไรต่างๆนะครับ ก็คิดว่า เป็นสาระดีให้เพื่อนๆได้เอามาชมกันนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย
กระเซ็นเย็นช่ำเป็นสื่อนำให้ลูกได้มา ฝากความรักและความศรัทธา เป็นเหมือนสัญญาผูกพัน ได้พึ่งใบบุญเติมทุนถักทอ ให้มีพลังสู้ต่อ มากราบหลวงพ่อพระพุทธศรีสวรรค์